สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราเข้ากะบ่ายเพื่อนๆ เราลงมาซื้อข้าววันนี้เราก็ได้กับข้าว ได้ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะขึ้นหอไปกินข้าวกันเพื่อนๆ วันนี้ยายกบได้ ลูกชิ้น ได้ขนม ได้นมเปรี้ยว แล้วก็ข้าว เพราะเดี๋ยวตอน บ่ายโมงยายกบก็จะอาบน้ำลงมาเข้ากะเนาะ เพราะว่าเข้ากะประมาณบ่ายสองโมงครึ่งก็จะลงมาหากินข้าวช่วงรอบบ่าย และก่อนที่จะเข้าไปสแกน หน้าทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ มี พี่เขาฝากของมาให้น้องยังไม่เจอเขาเลย เดี๋ยวเข้ากะวันนี้ถ้าเจอจะบอกให้น้องเดินเลยมาที่หอมาเอาของ เพราะยังไม่เจอกันเพื่อนๆเพราะน้องเขาเข้างานใหม่เขามาพักหอเขายังยังไม่มี จานมีช้อนมี ชามเนาะมีพี่คนหนึ่งเขาฝากมาให้ ก็เลยยังไม่ได้เอาให้เนาะ เดี๋ยวยายกบขึ้นห้องไปกินข้าวกินอะไรเสร็จเดี๋ยว ก็จะพักผ่อน เดี๋ยวรอเข้ากะ รอเข้าไปทำงาน อาทิตย์นี้เราเข้าบ่ายเพื่อนๆเราเข้าบ่าย เพราะถ้าไม่มีโอยายกบก็จะเข้าบ่ายสองโมงครึ่งเลิกห้าทุ่มเพื่อนๆแต่ถ้ามีโอก็จะเลิกตีสอง ไปจ้า เดี๋ยวเราขึ้นหอไปกินข้าวกัน